สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะผมช่างใหญ่ครับวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง Twiggy ทุยกลางนะครับได้รับเกียรติจากคุณป้าอารีนะครับอยู่คลองสามวานะอยู่ถนน
ไปเลย
พญาสุเรนเท่าไหร่นะ
ประหยัดหทัยราษฎร์สามเก้าค่ะ
ขออยู่ถนนหทัยราษฎร์สามสิบเก้านะอยู่
หทัยราษฎร์สามเก้า เออใช่มันจะ
นะครับ
วัดเก่า
วันนี้นะครับทรง Twiggy นะครับง่ายๆนะครับทวิกกี้ทุยกลางนะ
ออกสายไหม ออกหมายสายไหม
นะครับ ออกสายไหมได้นะ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะครับให้ลูกค้าใส่หน้ากากอนามัยฉีดพ่นแอลกอฮอล์หลับตาครับไปที่ศีรษะลูกค้านะ นะครับแล้วก็ช่างก็จำเป็นที่ต้องใส่หน้ากากอนามัยนะ นะครับเราตัดสร้าง pattern ก่อนนะบริเวณ นะครับกลางใบหูนะ ตัดเลย โชะ ไปเลย นะครับแล้วก็ตัดอะไร ตัดต่ำกว่าใคร ตัดต่ำกว่าติ่งหู ประมาณสักหนึ่งเซนนะ ตัดเป็นรูปตัวอะไร ตัดเป็นรูปตัว วี เลยนะครับ ด้าน ด้านข้างนี้นะครับ ตัดขึ้นไปเลย กลางใบหู นะครับ ข้างหน้า ข้างหน้าเอาสั้นหน่อยนะครับยาย
หน้าใหญ่สั้นมากเลยม้วนโลไม่ได้
เอาพอดีพอดีคิ้วแล้วกันพอดีคิ้วนะ
เนาะ ค่ะค่ะ
ตัดไปเลย
เดี๋ยวมันม้วนตังไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวม้วนไม่ได้นะ
อืม
บีลงมาเลย คีบแล้วก็ตัด เชื่อมกับจร มีคีบมาแล้วตัด ตัดตรงๆไปเลย ทีนี้เราจะมายกทุยขึ้นมานะ ยกทุยขึ้น ยกผมตั้งฉากขึ้นชั้นที่สาม ตั้งฉากยกเก้าสิบองศานะ แล้วก็ชั้นที่สองครับ ด้านข้าง ชั้นที่สองก็โน้มมาด้านข้างเล็กน้อยนะ ยกขึ้นมา สี่ห้าองศาพอนะ ตัด ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า ด้านข้างเราจะเชื่อมยังไง วีข้ามหู กดพับใกล้ลายอยู่นี่ตัดเลย กด เอากรรไกรกด เหนือใบหูนิดนึงนะครับมันจะได้ไม่ กรอบทรงมันจะไม่หายนะ เชื่อมกับผมส่วนหน้าเลย ชั้นที่หนึ่งโน้มมาข้างหน้าเล็กน้อยกด แล้วก็ตัดครับ ยกสี่ห้าองศาสับแซก สี่ห้าองศาแล้วสับแซก ด้านข้างชั้นที่หนึ่งไม่ต้องยก ยกชั้นที่สองขึ้นมานะครับ สับแซก สับแซก หวีเสยมาหลังบ้าน
อืม
ครับแล้วก็อะไร ชั้นที่หนึ่งยก
ค่ะ
ตัด กี่นิ้วสี่นิ้ว โน้มไปข้างหน้าเล็กน้อยตัด ชั้นที่สามโน้มไปข้างหน้าตัด ชั้นที่สี่โน้มไปข้างหน้าแล้วตัด มันจะมีความยาวประมาณห้านิ้วนะ ชั้นที่สี่นะครับแล้วเสย แสกกลาง โน้มไปข้างหน้าตัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโน้มมาข้างหน้าเล็กน้อย หมุนกลับ แถวที่หนึ่ง สอง แถวที่สามโค้งนิ้วเยอะ แถวที่ สี่ พอหมุนนิดนึงใหญ่ แถวที่ห้า แถวที่หก แถวที่เจ็ด แถวที่แปด แถวที่เก้า แถวที่สิบ นะครับก็วิธีการเป่าผมแห้งก็แค่เป่าให้มันแห้งนะ เป่ามาหลังบ้านนะครับเป่ามาข้างหลัง เป่าไปข้างหน้าก็ได้เป่าให้มันแห้งเฉยๆ
แต่ไม่ชอบ
อะไรนะคะ
ชอบทำ
เป่าไปเป่าไปเป่าไปก่อน
ได้ ยายผัดกันเกี่ยวอยู่
ยายไม่ถ้าถ้าถ้าในเข้าลูกเข้าตัวนะนะพอขาดแล้วก็หวีเฉยๆมันก็ผมก็สวยอยู่นะ
อืมถ้าดัดเราจะสวยผมจะเยอะมันจะเป็นก้อนมันจะเสยอัตโนมัติเลยเพราะดัดเสยไปข้างหลังเงี้ย
เยอะมาแล้วเยอะ
เพราะผมเพราะผมยายมันลงมาอย่างเงี้ย ได้ ดัดบางโคนให้มันให้ให้ผมมันแลดูเยอะๆหน่อยผมมันจะเล็ก
ผมมันยาวเส้นเล็กยาวอายุมากแล้วเป็นนะ
ใช่บางเส้นเล็ก ค่ะเป็นเป็นทุกคนลูกค้าช่างใหญ่มาดัดทุกคน
จ้ะ
พอเราอายุมากแล้วเส้นเล็กลงแล้วฮะ
จ้ะ
พอพอแล้วพอแล้ว นะครับก็หลังจากเป่าแห้งนะ แล้วก็มาดูผมดูข้างหลังนะครับนะ ว่าผมมันเหลือไหมครับ มันเหลือใช่ไหมสามสี่เส้นนะตัดออก สามสี่เส้น
เก็บรายละเอียดอะไร
ใช่เก็บรายละเอียดครับ เห็นไหม มันหนาใช่ไหม หนาแล้วก็ deep parting ออก Deep parting ชั้นที่สองก็ยก สับแซก สับแซก half scissor สอยมันบางพอย บริเวณเนี้ย เราก็ half scissor ออก ตัวนี้หนา deep cutting ออก หนา เอียงคอนิดนึงครับโอเค สับแซก สับแซก ท้ายทอยหนา สับแซก สับแซก พอย half scissor ทำทุกวันเนี่ยมันก็คล่องเองอ่ะไอ้ทักษะ นะครับไอ้พวกเนี้ยมันฝึก ต้องฝึกนะ ไม่ฝึกมันทำไม่ได้หรอก มันจะเป็นเองมันเป็นไปไม่ได้ วิชาชีพอะไรก็แล้วแต่มันต้องฝึกมันต้องเรียน นะ
สมองความจำด้วยเนาะ
โอ้สำคัญครับความจำ
อืม บางคนก็ บางคนก็หัวไวหน่อยนะ
ครับ
ดูดูดูแล้วครูทักแล้วจำไหมจะว่านะ
ครับ
แล้วเก็บรายละเอียดนะ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ไปเรียนก็มันง่ายเลย
ก็
แต่มันต้องสร้างพื้นฐานก่อนเนาะ
ขีดผม ใช่ครับต้องเรียน basic มันต้องแม่นก่อน
อืม
basic ไม่แม่นมันทำไม่ได้
ใช่
ที่หนาหนาก็ half scissor ออก ให้มันเชื่อมกันให้ได้ connect กันให้ได้ ตรงนี้หนา เอา volume มันออกหน่อย ดึงดูจอนเท่ากันไหม ข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้ายายจะเอาบางกว่านี้ไหมหรือว่าพอดีแล้วข้างหน้า
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
เอาเลยนะ
ไว้หวีเปิด
เอาไว้หวีเอาไว้ม้วนใช่ไหม
ไว้ไว้ม้วนโลค่ะไว้เปิดโลเปิดหน้า
โอเคโอเคโอเค โอเคนะครับต้องมองตรงนี้ครับ ยกขึ้นมานะครับ เก็บรายละเอียดนะ ผมป้าบางนะบางเบา
ได้มันอายุมากแล้วมันเส้นเล็กนิดเดียว
ใช่ เราก็ไม่ต้องไปตัดนะครับลงเทคนิคอะไรเยอะแยะนะเก็บไว้ในบริเวณส่วนหน้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่าบางนะตรงนี้ คุณป้าบอกว่าเอาไว้ไว้ม้วนผมไว้ไดเสยนะ
ไว้ไว้เปิดเนี่ยเปิดหน้า
ใช่ใช่เอาไว้เปิดหน้าเปิดตาหน่อย นะครับ แล้วก็เช็คดูแนวผมตัวเองนะ ครับตัดแนวแนวตั้งยกเช็คแนวนอน ว่าตัวเองตัดเหลือไหม เช็คแนวผม มาเดี๋ยวมาดูวิธีการไดกันนะ ผมส่วนหน้านะครับให้ใส่มูสสักหนึ่งลูกครอบนะขย้ำไปที่โคนผมนะครับ เราจะไดยกโคนนะครับ เป๋ๆมาข้างหลังนะ เน้นไปที่โคนอย่างเดียวนะครับ เนี่ยนะไม่โคนอยู่นะ ไม่งั้นถ้าเราไม่ใช้ใช้มูสนะครับหรือโฟมมาช่วยในการไดผม ถ้าเราไดไม่แน่น ผมมันจะอยู่ประมาณถึงสี่แยกบางเขนมันก็จะยุบตัวนะ เพราะฉะนั้นให้คุณยายนะครับ ผมไดสวยๆไปถึงนู่นน่ะ ถนนพญาสุเรนน่ะนะ ครับ สวยยาวไปถึงมินบุรีเลย
เออต้องหัวนิดนึงค่ะ
เรามาดูวิธีการไดผมนะครับว่า จะไดยังไงให้ ได้ทุยนะ ครับ ครับ แล้วก็มา ได้ครับนอนได้เลย ครับผม นิดนะ หลังจากไดเสร็จแล้วนะเราก็จะมาตรวจดูนะครับว่าผมมันมีซ่อนไหมเนี่ย ลากออกมาลากออกมาดูให้หมดตรวจดูดีๆ ไม่มีเหลือแล้วนะครับสวยแล้ว สวยแล้วเราก็ไป ตรวจดู ในเห็นว่าหนาก็ half scissor ออกไปนะครับ ผมท้ายทอยมันจะหนาหน่อยนะแล้วก็ทำให้มันบางหน่อย ก็ทำให้มันสมควรนะอย่าบางมากอย่าไป หนามากก็พอดีพอดีก็ได้ แต่ลูกค้าชอบบางก็เดี๋ยวเขาจะสั่งมาเองขอบางตรงนี้หน่อยตรงนั้นหน่อย แต่ถ้าเรามั่นใจแล้วก็ใส่เลยพวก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  ด้วยความมั่นใจเนี่ย เห็นไหม ดูจอนซ้ายขวาเท่ากันไหมดึงดู นะครับหลังใบหูนะครับ ใส่สเปรย์ได้ไหมคุณป้า
อืมได้ค่ะ
ได้นะ ก็ ใส่แว็กใส่แว็กเพื่อจะ control ทรงทรงก่อนนะ นะครับแล้วก็นวดไปที่อะไร ฝ่ามือนะครับขย้ำไปเลย นะครับขย้ำไปเลยนะครับ ขย้ำไป โกยๆไปเลย ประมาณนี้พอดีนะป้า
ค่ะ
เอาสูงๆไปก่อนเบ้อๆไปก่อน นะครับ ใส่แว็ก ขย้ำขย้ำไป ข้างนี้ช่างใหญ่มองว่ามันยาวไปนิดนึงนะ นะครับ back scissor ยังไม่ ลูกค้ายังไม่ออกจากร้านเราก็สามารถ แต่งไปเรื่อยนะเช็คไปเรื่อย แต่งไปเช็คไปนะ เช็คไป ได้นะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณป้าอารีนะครับที่อนุญาตให้ช่างใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ถ่ายวิดีโอนะครับสอนตัดผมบน YouTube นะครับเพื่อเป็นวิทยาทานธรรมทาน
ค่ะ ค่ะ
เป็นทานบารมีนะขอให้อานิสงส์ตรงนี้ ขอให้คุณป้าอายุมั่นขวัญยืนอยู่สักสองร้อยปีนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเท่าไหร่
เป็นคนใกล้ติดเตียงแมวนะ
นั่นเหรอไม่สุขภาพแข็งแรงนี่แหละ ครับก็ให้กินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจากโควิดสิบเก้านะ
ค่ะ
ฉีดฉีดวัคซีนหรือยังคุณป้า
ฉีดเข็มนึงแล้วค่ะวันที่หกที่ผ่านมาเนี่ย
เข็มนึง อ๋อครับเดี๋ยวได้ฉีดอีกนะ
ค่ะวันที่วันที่หกตุลาหนูได้คิว
ครับก็ครับ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับลูกหลานรวยๆนะ
อ่าค่ะ
ขอให้ซื้อลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆครับก็ทำบุญนะครับทำบุญนะ
รวยก็เอาไปไม่ได้
ก็หมุนนิดนึงครับก็หมุนนะครับ
ไปไหน ทำบุญก็ทำทำออนไลน์ค่ะ
ครับครับเยี่ยมเยี่ยม
ทำออนไลน์ไปที่วัดที่คลอง
นะครับ ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะนะครับ
คลองสิบนะค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แล้วอ่านคนที่คอมเมนต์อ่ะโอ้ยหายากนะช่างละเอียดแบบเนี้ยโอ้ย
ครับ
อยากจะไปซอยอะไรเนี่ยผู้ชายนะก็คอมเมนต์อ่ะ
ครับครับ
แล้วก็อ่าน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 
ครับผม
เออเดี๋ยว
ครับเก่งมากเลยดู YouTube เล่น YouTube ไปด้วยนะคุณยายอ่ะ
ก็โทรมาเนาะ ว่าอยู่ข้างปฐม อ๋อสะพานใหม่เราก็เออสะพานใหม่ก็รู้อยู่
ครับ
เคยอยู่ถิ่นเคยอยู่
เคยอยู่เคยอยู่มาก่อนนะ
ยายอย่างคนใต้นะ
อ๋อครับครับ
แต่ราชการย้ายมาเมื่อปีสองหกอ่ะ
ครับครับ
แล้วมาซื้อบ้านอยู่เนี่ย
โอเควันนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย